เมืองซุ้งค่ะพี่น้องประเทศไายเรตกันในวันที่10พฤศจิกายน7ปีคริสส์งหิงสาวภาคค่ะเมื่อได้ทบก,กันมีสองหูคอขอกัปีมาต่อไปใครในพี่น้องของเราค่ะหนึ่งก็แสวงกำลองปางดึกเวงนองเขียวสองเมืองงอ้อมันเอาคือมินส์เลเข้ารวยจุ้งไม้พงเขาเ,ม,าเขามือนไหม วกะเฮาคามาด้วยดีน้องคิวจุหมายพงเจริเขาลาบะเฮาคาไม่ถอยแดอําไรทอนสิบสินั้นผู้ขานปะอันจิวอว่าโลยยีอูออกมาลาดว่าการต่อสูเรติกโดกันันก็ดึกปีนกว่าหาวๆแงๆอําไปุมน้องเขียว ແไปວໄປເລດຖວຍຄຸນຫຼອຍລາບຈຶ່ງເພື່ອສໍສິດທານແຕ່ຕຽມຫູຕຽມຕາຕຽມມືມອງມານขาົາເຂົ້າມາທາງນະວິງເຮັດສັງສໍບາມຖວປແສິຫາວສຸຫາຄັຖະຫັຕມງອາວນ້ອງຄອັນໃໝ อาดีล่ละมาอุบเอาทีล่ละมาหลาักอะไรก็หลีอ่อามไหมเมืองคงกลางนี่กูจิกลองนะี่อยู่ที่หลองเต้มนแลเบืองเต้สภาพาในทางการศึกนันน้นเมื่อะปะเปยเบินเปิ้นก็ยอมภาพเฮาขาซุมเป็นน้องเขียวเนะี่ยมันก็ยอมอยู่ลาสิ่เมื่อนะั้น เวิกาบันเมืงองนี่เลยอู้ผูกขานปากจุมม่มไม้พุงเฉลี่ยเขาเฮ็ดสังเลี้ยงยอมหับเสียนไปทำเจอย้อมยอมหับลยจริงล่ะเนี่ยย้อนว่ามันว่าเขาวนแล้ววอ่ะแค่ผ่าพวิดีโอเขาก็พอต่างกัะเฉลี่ยเข้าถอยนั่นอยู่ไว้ผู้เลยทำแล้จอกแล้จริงแล้ววิ่งแล้วปอดแล้วอะไวีง่งหนองเขียวปีนอ่อนอะไร อันไหนดีอามไหมน้องที่มาเนี่ยถูกลิไลย,ยอมครับเมื่อเป้ก็มีเมือ่อสุงก็มีเนี่ยสัพวะในด้านการสิจะได้เขาสุงสีตาก็ในด้านการติดเาอยู่ยอมมุนว่าเาก็ว่าัายอ ในปืนลุกขึ้นใดติด๊กไรหปีอยู่ไรหัเลือนห้มีน้ำกัดคัดติกคัดตายคัดเกียจขี้เมื่อเราจุ่มไม้พุ่งเฉลี่ยเขาจุ่มแหนกองไต้จุ่มลุกขึ้นใด,มมนดแต่ไมีน้ำกัดแต่ในที่ไรมอกร้านเนี่ยอันนี้เขาก็ย้อมพักอยู่หรือเปล่าเขาไม่ย้อมพัก้วกันเฉลี่ยเขาได้ย้อมพักนั่นได้ซุ่มก็่อนลาวาซุ่มกันเมื่อปีก,ก็มีเมือซุ่มก็มีกกสิทธิ์ในการสภาวะมัน อาจียไมีอะไรออจจาเนื้อกะ้าเนื้อลิ้นไปดินเครื่องลงแหล่แหงติดเขาคาห้องแหงซึมมั่นน้ำเสียอยู่เยอะมันว่าเข้ามาในคูนเวียงแหล่ป่อแค่หังวิดีโอยากต่างกันเฮ็ดสไลด์จุ้งหมายพุ่งถึงในเขาตี่ออกมาถิ่มว่า เขาข้าอําไลปล่อยผ้าแลวิ่งนองเขียวไปสุงอันนั้นก็กูฮหยงใจโตข้าลายละจริงอีู่ปีนอหนังไงอันนี้นก็ใครทำถึงจุไมายงจะนด้อีเข้าซึ่งเ,เนีหยงใจขึ้นก็มีเฮี่งใจโตก็มีอยู่ของ วยกันเมียวจุ่มแม่กองในเมื่อคือการศึกษาเมื่อติค่าเนี่ยเปิ้นก็ได้ลั่นนี้ว่าสภาวะการศึกในเมืปีก็มีเมืุมก็มีอําโลใจตกเปิ้นเปเฮาเฮาปมันขึ้นได้เว้ยมันเป็นจังนั้นยอูคลาคนยเฮาาได้อมีดอยตาดเลียนลงยนั่นอํา ปิกสมาน้องเคียวนั้นอยากไววแต่ดี้เกียดเคี้ยยอดเป็นนาดินขับบางทีก็อุยบางทีก็คุ้ง,างตางก็กวดงอกปิกสมาโครูลแล้วกว่าจะได้ก็เปิ่งหนึ่งปีนาองัยอัมย่อมภาพในเบียนการเขา,คาเควก้าข้าคากระป้วยว่าประมาณมาถึงเกอีเมื่อลวยถึงสีโป ดิยอมพับพับยอมพับไอหม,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 มองมันบ่หมานูมันดุกว่าสิ่งกูดีกูดังตึกว่าเขาไปป่วยพับไปไรขวานออกน่าเวียงกูไรดิเป็ดเหลียงปืนได้ไหลอยู่วิววิวอะเป็ดยันดูเก่าได้ม่ย่ออะไรก็เคยออกมายอมพับลองตีกูเชื่กูลองนั่นมันเยี่ยวดีลองตีกันนะ เตกวาดต้น่ะเ่ยยกวาดหอยปีเดียวเขปด้วยให้กูก็เลยหันอังกมันสวยดีเมนิวส์เอเจนซี่ข่าสิกร้อยขาลงไหวม้ย่าวล่าาห้องไลถอยห้องไลยานแดดตึกโตสุดเลยตึกโตกีรขีไว้พี่น้องเชียวขีดองมาบ เขามาอยู่เน้อกุนวิ่งปเปอร์แคบพังบาิบีเนต้าเขาจอมปอกจอมหย่อมจึงอในเอาไว้าสมบัไปถวยไปสู้จุมเขาติดคดหานแหลต่อสู้อยู่อันนี้ก็เป็นอันตรายอันหนึ่งเรียนเป็นที่ที่เป็นเรียนในด่านการสิกรรเมืองในมันเป็นยังไง จุม่มพุ่งข้าวไรที่ห้อขำหันนั่นเหมือนหังคิงกางยุงบางก็ห้องอากิงหนวดหนวดมันยาวไว้พราะปามันได้มีดีแล้วันเต็ยลองได้เขากลราเจนนั้นเวยกับคมิกษตรโด,ดนมิกซ์เถากับวายสิบเคือหมีเล็กเครื่องลงตกแก้มตีนน้องเขียวคิงหนวดในมีเย่อห้า ตึกมีอยู่ฮะอ่ำเมี้ยวหอัอนี้ยังเป็นโคอ้อถามอย่างรุ่งวนลีอม่มลีหฮาวตามน้าส่องหึงยองอ่มหูนางหือเตเป็นเฮียจใจสิร้อยเฮาขากูดีกูด่างเอาไว้โลเอาปีนดนออกมาหลับในือออนไลน์หรือเธอเป็นวิดีโอปี่านคนดังนำว่า quân loại hậu khả mai trả có mỹ cầu áo quân cắt chân ăn minh hiếm cháy hương sức hiếm tức xì lại mà là thì quân đang nằm ơ là ở quân loại hậu khả năng để mỹ đi ẩm bài đi ẩm liên khám tức tức là đây đang mừng nói vì nè chả lấy quân có hợp lại thì này nên có là biến ai cho có là biến 현재ก็แล้วคัดหามีจองมีสิ่งเลยเหตุการณ์ในอีหนํากัจจอยนหลายๆหลัวออกมาใจากที่กําลัน่อันน,อออนี้กปดอกอาอ่อทวายอําทวนทิมยอ,อยู่ดี่ีเวก้าจงเหการูนี้ยี่ดีเส้นใต้กับสุนไนม่อ้องไว อำอวายได้ดีอำซุ่มได้ก่ไวกับใารถามมาให้สังเไอ้มาฮูดตุ๊บประมาณถึงนวียงหนองเขียวไหว่ลยอแคะผังวีดีโอตัาต่งข่าวมันเขาว่าทเลกมหฟเจอในเจรเขาครรับมาได้เขาอำวายอำมาลันคอมมานโดมือเมียได้อยู่ไว้ดีสอสาก่ห้ากกรนั่นได้อันนี้เขาไม่ได้วได้มีกนั่หรือเสียหน้าในซองมู้า ควาลีเคว่าลาก็เขาใครหมอกละหมายถึงจึงในหือก็สําเปลี่ยนไรปีดอกทําไมอะไรดอกลุยยีอูผู้คันปะจุ้มายพงขาละีสุดปีนิวส์เอเจนซีว่าเขายังไปไล่อยเวนอเทียวสิบเขาามาด้วยเมืองงออันเป็นกิ่งผีของ วิ่งจักมีมือในขาวยามวัยวัน1มงจุ้มในวิดอเขาเอาเดสไฟเดอร์นั้นก็มิกซ์เฮากับออสแลนเขาเต็งจริงล่ะเสียงดังหิมหูหูตางเข้าวิ่งมึงงกมายกที่นั้น2ห้วยรวยวันหูบ่เอยอกยอยได้จริงล่ะชัย เมื่อละปิราขันในเขียผ่านพันต่าในออนไลน์ชื่อนั้นก็เป็นอันติมันกําสึกว่าเจ้าหมายพงเขาก็อยู่ในครูว่าเอาเฮาเข้าห้องเอาผู้ทําครูหลินครูหมอหินกวาอยู่ที่ละกะย่องคนร้อยได้มันดิซองปวยแลพี่หงหมูอีกกับน้ําให้มันเหยาะจอมน่ะคนร้อยเขาติดขี้เมาที่นั่งที่อยู่และให้มันเฮาเฮียงห่มป้องสู้บ่ครับ ติ๋วจ้ไม,ม้พงตินนะ๋วพี่น้องร้อยอําใครมีเยาวันเลยปี่นอง้อยอันนั่งคือจือ้อคือจื้อพันเดียมพงเดียมหายไดสูเจ้ามาอยู่ดังลายขาะปางหลงน้ำจางปัดจางจอือได้แล้วพื้นตีได้ตีกระเดียนมันกอด้ลรั้วเป็นลอยปัดจานกวยอำเจรลอยอันลุกพื้นติดดอหิมตีนางตีอยู่บอดหอง พ่อไม่อยู่ก้อดจานบ็ได้หรอดพี่นึงกะนวิการพ่อ,อยู่ก้อดของเต้อามายิงอามาใจอามาปู่อามาได้อามาลูกอ่อนกุนหลงมุนเจา้าหมุนจังงปอบะขับขวางเสียนดังปีหมองเขาปอนอะไรดมีหมากองดองเหลียงการงานกุยนี่มองมันเขาดินวุ่นที่ไหนเอาไว้ พี่ดอกขาดีต้องกันดีว่ามื้อนั้นกยองบ้านลีน้ําตู้สีป้อนี่บ่ก็ได้ดอกมาแล้วเฮามีเส้นยอยู่หลางค่าบินเจ้าอามิโนภคลาเนี่ยหายกองบ่ป่วยย้อนหลนี้ผิวกดลางคนหน่อยอมตรามีพตมะโลูว่าุหมายงน คนลอยอยู่ดีละกานน่ะคุยนจังลอยอยู่ดีละวนเจ้าลอยอยู่ดีละว่าแบม,มองมาเนี่ยเขามีลองเชืเ่อใจเสี้ยจช่ไหมดอกพี่น้องต่อ,อายามอยูย่กูก็ได้ดีหัวตาในเรือดเพศน,นั้นจะได้เหี้ยจะได้กว่าอยู่ดีแล้าเพลียดก็มันรอดเผาเลียดก็มันไหลรู้จักเอาตัวรอดเป็นยอดดีเนี่ยเหมือนอังไทยเขาว่า ปีน้องลอยขาวันแรอันเป็นก้นมือหา้าเป็นสังขารหา้าอยู่ดีแล้วนี่รถพี่เออยู่ได้พงเงาจ้านหนาเลื่อนไม้พงตาพงจูตีรถพี่หา้าก่วอวัวห้าหังคุยละโคมีดีแล้ว,วอัน,นกน้นลอยเรียนกว่าเรียนมามานยังปีแบบโคมืงงอ เฮสั่ลยมันมา่ยืดขดาดไหมันมีกิจกลรมจุ่มไหมผมจะได้เขาเปิดนั่นแท้รดกว่ามาอันาดก็เก็บวอนย้อนเงินอยู่ในซุ่มในซองเมื่อหลังจุ่มเยกองได้บางจุ่มมันพูอว่าแกในก็เป็นหขมลงอันหนึ่งของสิริลอยแลเป็นสินต้าอันเขาใจเรียนกว่าเลียนมาโตดางบางมือยืมยานแต่ดิขิงต่าจุย่ากอดอีนึง กอบเลยเลยเจสส์ไฟเตอร์คือมินมิกซ์เอาเก่าอันซื้อมาแล้วสีนั้นไล่เอามากว่าปีเบ็ดสองลูกปัดไว้เนี่ยมันป่วยเรื่องหึมผู้ย้อนว่ามันอยู่ในเถื่อนลึกไว้อัมเมียนดีโคลรีดีห้าเฮดสังเระมันอัมยอกย้อยหนึ่งกับเมซี่อิดอิดออดออดก่อนเมือร์ดี้โคคาก่อนไลเหมือนเก่าเว พอมันหัวก้อยสิบหนอยที่เคียดไหลมีไหลมาจังเอาหมากจะได้มาปล่อยปอรกำสองกำสามก่อปินกว่าไรเมืองงอไหนปีดาดังไรกำกำไก่ยาหมอบานเขาเอาขื่อมิ่นโดดไปเมื่อดัวันที่สิบห้าวัยวันหนึ่งมองในก่อที่เรียกว่าปิดแห่งวันนึงแห่งหน่งปิดเมื่อวันที่สิบสองหรือวันสิบสอง อันป่วนมาไหมกูก็เลยคูเอาไว้แบบมามาปีตมงงีมึงงอกเหมือนกันเมื่อวันที่ห้าเดือนคันวาปีดอค่ะอดีตด,อ,ดองกันว่ามึงง่เง่ายมาปีแที่ยับกรบตัเนี่ยย้อมสามปาเมมาปลี่ยนไหวเศสชุ่มไม้พงเฉลียเขาลุกขึ้นต่อสู้ตึกเอาดีนะอันมาหนกมากมากปีมึงง่อะไรกันคยกะ เอามาดอวเคียวเยวมืงงองโงอเมืองหลงเมืองมิดจะไมีสีปอกเสียงนี้นำคำดีเลยตีมีกวนลอยอยู่ในมานมาหนดหนึ่งเอาไว้จอดเจเจเจ,จุกูดีกูได้ดีเฮาขาดลองที่เปลี่ยเนเงาลายมันมีนเท่าไนหะ้่ทำออาร์มาร์ลงเสดมาเป๋ห,หูหูดังเขาเมืงงองโงอ จุ้งไม้พุ่งเฉดดีเขามีลองดูซุ้มกวยน้ำไม้หา่าอ่าได้ขู่ข่าวเส่นก่อมได้ลงพเริกว่าปันป้นขู่วันเมืองเผดภัตต์กว่าเพราะหมากแตกยาะนะอย่ากบีว่าได้ภัตกว่าด้วยละย่างอ่ำพัดถามเที่ยงรู้กว่าเนยนเนี่ยเปล่งเปึป่งมันยังลาดน้ำถามน้ำจุนท้อเยาะเมื่อน,นี่ก็่ดีเกี่ยวไว้นาดิน หน้าสิ้อไปปังติ๊งแน่อามีเผอไว้ใจเผลอไรคนเมืองเป็นสายขาวฮะสิเป็นสายขาวฮะูเมื่อมาละหมากบ้าป่วยขู่ป่วยคนก็ลนดุหมัดเจ็บจืดแน่ดรอสาหมาสีมันสังขึ้นมาแต่คนเมืองนี่ก็ว่าหันว่ารวยเขาขูวยะไรก็ย่๊ะขู่ดังเขาเมืองโง่เแน่อาเป็นกว่าไรแต่ดีหูอันนี้ก็มาสร้างใะไรตัวไหนแค่นี้ไม่ได้อาเขาขาด มีสองหูขอกขาวว่าหนึยอูลาบาเาไปถอยน้องเขียวแลติดต่อสู้หาวยังยู่มาแล้วคือมินมิกซ์าเก่าโนดปันมพุงเขาคูดเขามึงมือมาสุก